เฮียยอมรับนะครับว่าเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ต่อทีมบ๊วยอย่างบอร์นมัธ 0-1 เนี่ย รับไม่ได้จริงๆ เมื่อวานวันอาทิตย์เนี่ย เรียกว่าไม่อยากดูบอลไม่อยากทำอะไรเลย เฮียเชื่อว่าเด็กหงเนี่ยก็คงเป็นเหมือนกัน วันอาทิตย์ที่แล้วเรายังชนะแมนยู 7-0 มาเกมนี้เราแพ้ทีมบ๊วย 0-1 และเป็นวันที่เร่งเครื่องไม่ขึ้นด้วย มันไม่ใช่ข้ออ้างหรอกครับกับการที่จะมาบอกว่าเราใส่ชุดสีขาวชุดเยือนเราใส่แล้วไม่เคยชนะเตะคู่แรก เวลาเร็วของวันเสาร์ก็ไม่เคยชนะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็อ้างไปเรื่อยแหละ สิ่งสำคัญมันชัดเจนครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือน เพราะว่าถ้าเกิดมองถึงเกมเหย้าแล้วเนี่ย ผลงานของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่3เลยนะชนะ9เสมอ3แพ้1เก็บไปถึง30แต้มเป็นรองแค่แมนซิตี้กับอาร์เซนอล ซึ่งไม่รับเกมที่เตะตอนวันอาทิตย์นะ ขณะเดียวกันนะครับเกมเยือนเนี่ยลิเวอร์พูลแม่งลังอยู่อันดับที่10ชนะ3เสมอ3แพ้7ได้แค่12คะแนน ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย นั่นบ่งชี้ได้เหมือนกันนะครับว่า ทีมชุดเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องของความคงเส้นคงวามาก และมันก็ไม่แปลกนะที่บางครั้งนักเตะลิเวอร์พูลกระทืบความหวังของแฟนๆลงอย่างไม่ใยดี และก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ที่แน่ๆเลยครับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าพวกเขาเนี่ยเสียประตูก่อนในฤดูกาลนี้ไม่เคยมีเกมไหนที่กลับมาได้ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า สภาพจิตใจของการกลับมาเป็นผู้ชนะ หรือ การ comeback king comeback เนี่ยแม่งไม่มี นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลโดนนำก่อนเนี่ย มีได้แค่เสมอกับฟูแล่ม 2-2 เสมอพาเลซ 1-1 และเสมอกับไบรตัน 3-3 แล้วก็มีแพ้ต่อแมนยูอาร์เซนอลฟอเรสต์ลีดเบรนท์ฟอร์ดไบรตันวูฟแล้วก็ล่าสุดเป็นบอร์นมัธ คุณดูสิครับ ตรงเนี้ยมันสะท้อนชัดเจนมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับเสื้อไม่ได้ไปเกี่ยวกับแข่งเวลาไหน แต่มันเกี่ยวกับว่าพอคุณโดนแล้วคุณไม่รู้ว่าจะเอาคืนมันยังไง จิตใจของการที่จะกลับมาเป็นผู้ชนะมันไม่มีมันหายไป ตรงนี้เจนคอปก็ออกมายอมรับนะครับว่า มันเป็นเรื่องของทัศนคติ ซึ่งเฮียก็ไม่รู้ว่าไอ้ทัศนคติของนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย มันไม่อยากชนะทุกเกมหรือยังไง เกมนี้ชนะแมนยูได้ ต้อง7เม็ดแต่พอมาอีกเกมหนึ่งคุณแพ้ ดื้อๆซะงั้น แพ้ต่อทีมบ๊วยอย่างเงี้ย มันก็น่าเจ็บปวดนะครับที่แฟนๆจะ เศร้าใจ แม้ว่าพอวันอาทิตย์แมนยูจะเสมอแต่นั่นก็ไม่เกี่ยว เรามาดูที่ตัวเราเนี่ย ต้องบอกเลยว่า น่าอาย เฮียอยากให้แฟนๆสู้ต่อไปเฮียก็ยังสู้ต่อไป เฮียไม่รู้ว่านักเตะเป็นยังไงแต่เราในฐานะแฟนบอลแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สู้เข้าไว้ เชิดหน้า เกมที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปใครจะล้อก็ช่างมัน เราก็ต้องเดินต่อไป นะครับ แล้วค่อยไปดูว่าสุดท้ายเราจะไปหยุดตรงไหน ได้หรือไม่ได้ เราค่อยเอาสิ่งนั้นมาแก้ไขครับ